เว็บไซต์อุกฤษมงคลนาวิน .com ซึ่งเป็นของศาสตราจารย์อุกฤษมงคลนาวิน ประธานคณะกรรมการอิสระว่าด้วยการส่งเสริมหลักนิติธรรมแห่งชาติ หรือคอนท.และอดีตประธานรัฐสภาระหว่างปี 2527 ถึง 2535 นำเสนอบทความเรื่อง 80 ปีกับการพัฒนาประชาธิปไตยในประเทศไทย โดยในบทความเรื่องนี้มีการนำเสนอสถิติที่น่าสนใจ ตั้งแต่ประเทศไทยมีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยตั้งแต่ปี 2475 เป็นต้นมา โดยศาสตราจารย์อุกฤษระบุว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเกิดการรัฐประหาร 11 ครั้ง และเกิดกบฏ 11 ครั้งเช่นกัน มีพรรคการเมืองเกิดขึ้นมาแล้วมากกว่า 300 ชื่อ ไทยมีนายกรัฐมนตรีมาแล้ว 28 คน และมีการจัดตั้งรัฐบาลบริหารประเทศมาแล้ว 60 ชุด โดยในช่วงเวลาที่ผ่านมามีผู้นำทหารที่เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีภายหลังการรัฐประหารคือ จอมพลป.พิบูลสงคราม จอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์ จอมพลถนอมกิติขจร พลเอกเปรมติณสูลานนท์ และพลเอกสุจินดาคลาประยูร รวมทั้งนายกรัฐมนตรีนอมินีฝ่ายพลเรือนหรือบุคคลภายนอก ที่คณะรัฐประหารแต่งตั้งขึ้น เช่น นายควงอภัยวงศ์ นายธานินทร์ไกรวิเชียร นายอนันต์ปัญญารชุน และพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์รวมเวลาที่กลุ่มคนเหล่านี้อยู่ในตำแหน่งทางการเมืองได้มากกว่า 50 ปี ขณะที่นายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้ง สามารถอยู่ในตำแหน่งรวมกันได้ไม่ถึง 30 ปี นอกจากนี้ยังมีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเป็นการทั่วไปมาแล้ว 25 ครั้ง มีผู้ดำรงตำแหน่งประธานรัฐสภารวม 28 คน มีสภาผู้แทนราษฎร 24 ชุดมีสมาชิกรัฐสภาและสมาชิกสภานิติบัญญัติมาแล้วกว่า 11,100 คน โดยแบ่งเป็นสสจำนวน 7,973 คน สวจำนวน 1,700 คน โดยในกลุ่มสวแบ่งได้เป็นสวที่มาจากการเลือกตั้งจำนวน 556 คน และมาจากการแต่งตั้งจำนวน 1,149 คน ส่วนสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติซึ่งมาจากการแต่งตั้งมีจำนวน 1,500 คน บทความเรื่องนี้ยังระบุอีกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมานั้นอาจกล่าวได้ว่าปัญหาและอุปสรรคสำคัญที่ทำให้การพัฒนาการปกครองระบอบประชาธิปไตยในไทยยังไม่ประสบผลสำเร็จคืออำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศยังไม่เป็นของประชาชนอย่างแท้จริง ดังนั้นแนวทางในการแก้ไขปัญหาที่ง่ายที่สุดคือการยอมรับในหลักการเบื้องต้นก่อนว่าการปกครองระบอบประชาธิปไตยอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศจะต้องเป็นของประชาชนหากประชาชนตัดสินใจอย่างใดต้องยอมรับในการตัดสินใจนั้นตามหลักการที่ว่าการปกครองประชาชนโดยประชาชนและเพื่อประชาชนและการแก้ไขปัญหาจะต้องแก้ไขไปตามระบบ